สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรนดอมนะ ถ้าเกิดคุณเข้ามาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญหรือว่าเรามีแรงดึงดูดอะไรต่อกันสักอย่างหนึ่งนะคะ เราลองมาฟังกันดูนะว่าใช่เรื่องราวของคุณกันไหมนะ มาดูกันเลยนะว่าพลังงานความรักของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ เป็นแรนดอมสามารถรับชมได้ทุกๆคนเลยนะคะที่ ที่เข้ามาเจอคลิปนี้ อืม เก้าถ้วยนะคะ คุณมีความสุขอยู่กับตัวเองหรือเปล่านะคะ ขึ้นไพ่ The Moon พลังงานของ อืม ขึ้นไพ่ The Lover เหมือนคุณไปเจอกับคนที่เขาเจ้าเสน่ห์อะ เออ ประมาณนั้นพลังงานนะความรักของคุณอะคือตอนนี้เหมือนคุณเกี่ยวข้องกับคนที่เขาเจ้าเสน่ห์ดูลันลานะคะ ดูมีตัวเลือกเยอะ มีคนเข้าหาเยอะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ชัดเจน อ่ะ ยังไม่ชัดเจน หรือคุณยังรู้สึกว่า เออ เนี่ย ความสัมพันธ์นี้ตกลงแล้ว มันจะเป็นยังไงต่อไป คือเรายังคาดเดาไม่ได้นะคะ อ่า แล้วก็คุณอาจจะรู้สึกมีแรงดึงดูดกับคนคนนี้มากๆเลยก็ได้นะ อืม พลังงานประมาณนี้ ความสัมพันธ์เพิ่งเริ่มต้นกันก็ได้นะ บางท่านบางคนน่ะ อืม เพิ่งเริ่มต้น แล้วก็คนคนนี้อาจจะดูไม่จริงจัง หรือว่าดูเหมือนเขารักอิสระนะคะ มี มีความเจ้าชู้นะ กลุ่มกลิ่มนะคะ ขึ้นไพ่เก้าถ้วยกับ The Fool เนี่ยอาจจะไม่กลุ่มกลิ่ม อาจจะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ อ่า พลังงานของเขาเนี่ยรักอิสระนะคะ หรืออาจจะชอบการท่องเที่ยว ชอบการเดินทาง หรือคุณอาจจะเจอกันผ่านการเดินทางก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ณตอนนี้นะ พลังงานคืออาจจะเป็นความรักในรูปแบบใหม่ที่คุณไม่เคยเจอก็ได้นะ เออ แล้วตัวเขาเองเนี่ย อาจจะ อืม ยังไงดีอะ มามาหายหายอะ เวลาเข้าหาก็เข้าหาหนักเลย อะไรแบบเนี้ย เออ แต่บางทีก็หายประมาณนี้นะคะ พลังงานที่นกเห็นนะ มีชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน เมถุน ธาตุลม ตุลกุม อะไรประมาณนี้นะคะ อ่า อันนี้แค่พลังงานที่เห็นนะคะ แต่ก็คุณก็สามารถรับชมได้เช่นกันนะคะอันนี้คือลัคนาราศีที่โดดเด่นขึ้นมานะคะ เออ ประมาณนี้ ถ้าเกิดพลังงานความรักของคุณตรงนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะ เออ มาดูกันสิ ขอดูนะคะว่า สถานการณ์ความรักนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง Page of Cups นะคะ อืม หกถ้วย นี่ มีพลังงานของรักต่างวัยได้ด้วยนะ รักต่างวัย ความรักต่างวัยนะคะ เออ หรือคนที่หน้าเด็กกว่าในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ อืม โอ้ Judgment คือเนี่ยพลังงานเหมือนกับว่าอาจจะมีการหยุดคุยกันไปแล้วก็ได้นะคะ ในบางท่านบางคนอะคือ อืม เนี่ยถ้ามีการหยุดคุยกันไปแล้ว คนคนนี้เหมือนจะมีการติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ เนี่ยเหมือนยังอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ เออ ประมาณนั้น ยัง คือเหมือนกับว่าคุณ คุณยังสำคัญกับเขานะ เออ ถ้าดูจากพลังงานหน้าไพ่อะ แล้วเขายัง ยังอยากกลับมาพูดมาคุยนะคะ มาสานต่อความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ ประมาณนั้น น่าจะเป็นพลังงานคนที่แบบอาจจะไม่ได้คุยกันแล้ว ห่างกันไปแล้ว นิ่งกันไปแล้วก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่เขาหายไปอะ เออ อย่างที่นกบอกว่าพลังงานเนี่ยมีการมามาหายหาย แล้วช่วงที่คุณมาเจอคลิปนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขาหายไป แล้วเขาก็อาจจะกลับมาอีกอะไรประมาณนี้นะคะ ขอดูหน่อยว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ คนคนนี้ ช่วงที่อยู่ด้วยกันนะ พลังงานเหมือนมีความรู้สึกหวานกันนะ เออ โรแมนติกนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะไม่ได้พูดเยอะ แต่ แต่พูดแล้วมัน มันดีอะ พูดแล้วฟังมันลื่นหูอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเขาอาจจะเป็นคนที่อาจจะไม่พูดเยอะนะคะ แต่พูดทีนึงก็คือละลายเลยอะไรประมาณนั้นอะ หรือนะคะ ถ้าเป็นอีกบุคลิกหนึ่งเลยก็คือพูดเก่งนะคะ มีเสน่ห์ใน ในคารมอะ เออ ประมาณนั้น <laughs> ก็ ก็คล้ายๆกันแหละเนาะ ที่ ที่นกพูดไปก็คือคำพูดดีอะ เออ คำพูดมัน มันละลายหัวใจเราได้อะ เออ อ่ะ มาดูซิว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ มีเรื่อง มีเรื่องของระยะทางระยะห่างในความสัมพันธ์ได้นะ เป็นคนไกลเป็นชาวต่างชาตินะคะ คนไกลในต่างแดน เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศต่างภาษานะคะ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นนักเดินทาง ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ เอ่อ เป็นคนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจได้นะ คนที่ชอบความเร็ว สายสุขภาพอะไรแบบนี้ หรือว่าเป็นคนที่แบบเออรูปร่างดีนะคะ อ่า แล้วก็รักความเร็วก็ได้นะ เขาอาจจะแบบชอบแข่งรถอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม เป็น เป็นอะไรได้อีก พลังงานไพ่ใบนี้วิศวกร อ่า ใช่ เป็นได้นะคะ คุณหรือเขาอาจจะมีสีผิวที่แตกต่างกันได้ด้วยนะ ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ พลังงานตอนนี้นะ นกขอดูเลย เป็นยังไงคะ เขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆของเรานะคะ มี มีความรู้สึกเหมือน ก็ไม่อยากจะเสียเพื่อนๆของเราไปนะ แต่พลังงานไพ่เก้าไม้เนี่ยแอบกลัวแอบ แอบกลัวหรือเปล่า แอบลังเล แอบไม่กล้าเข้าหานะคะ เออ เนี่ย ถ้าเกิดเขา เขาไม่ชัดเจนกับคุณน่ะ ณ ตอนนี้เหมือน เอ่อ มีความรู้สึก อยากจะเข้าหาคุณ แต่ก็มีความคิดมากอยู่นะ แต่เขาก็จะมีวิธีการของเขาที่เขาจะเข้ามาหาคุณ อยู่เหมือนกันนะคะ ด้วยพลังงานของความคิดถึง เขาคิดถึงคุณแหละนะคะ ต่อให้คุณมีความแตกต่างกันยังไงอะ คนคนนี้เขาก็รู้สึกว่าคุณและเขาเออเข้ากันได้ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากเสียคุณไปนะคะ พลังงานของไพ่สี่เหรียญคือหวงแหนนะคะ ยังอยากที่จะแบบ ครอบครองเหรียญที่อยู่ในมือนี้อยู่นะคะ ยังไม่อยากที่จะปล่อยไปหรือเสียไปนั่นเองนะคะ พลังงานเก้าไม้ขยายเป็นเจ็ดถ้วย คุณอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้นะ เออ แล้วถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ นกรู้สึกว่าเขาไม่อยากเสียคุณไปหรอกนะคะ ด้วยพลังงานของ ไพ่ The World คุณคือที่สุดนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถโดดเด่นนะคะ คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะ แต่อีกใจหนึ่งเหมือนเขาสับสนในตัวเองนะ เอาจริงๆคือ เนี่ย เจ็ดถ้วยเขาก็ยังไม่แน่ใจอะว่าเขาจะ เขาสามารถที่จะดูแลความสัมพันธ์นี้ได้จริงๆหรือเปล่า แล้วตัวเขาเองเนี่ยอาจจะยัง รักอิสระนะคะ รักความโสด หรือว่ายัง ยังห่วงพื้นที่ส่วนตัวอยู่ก็ได้นะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้นเนี่ย เพราะว่าพลังงานไพ่ของ The World เนี่ย นะคะ เป็น เป็นพลังงานที่ อืม เขายัง เขายังมีพื้นที่ของเขาอยู่อะนะ เพราะฉะนั้นนะคะ นกรู้สึกว่าการที่เขาจะเข้าหาคุณเนี่ย ในบางครั้งเขาก็แอบสับสนนะว่า เอ๊ะ เนี่ย คือจริงๆแล้วเขาสามารถที่จะ ขยับหรือว่าเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้ได้จริงๆหรือเปล่านะคะ ใจหนึ่งก็คุณก็ดีอ่ะ คุณก็ดีที่สุดแล้ว คุณก็เพียบพร้อม คุณก็ใช่สำหรับเขานะ แต่เขาอาจจะยังไม่ ไม่พร้อมที่จะแบบชัดเจนในตอนนี้อะไรประมาณนั้นน่ะ เออ แต่ก็ไม่อยากเสียคุณไปประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆของเราน่าจะเข้าใจที่นกพยายามที่จะ อธิบายสื่อสารนะ โอเค มาดูกันต่อนะคะว่าแล้ว แล้ว เอ่อ เขาเนี่ยนะคะ จะทำยังไงบ้าง อ่ะ เขาจะทำยังไงกับคุณ ราชินีพระจันทร์นะคะ พลังงานของ ผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีเสน่ห์นะคะ ที่มีความเก่งฉลาดนะคะ คนคนนี้นะ อืม Temperance ขึ้นไพ่เดทนะคะ อย่างที่บอกว่าบางท่านบางคนอาจจะจบกันไปแล้ว หรือคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือคนที่เป็นหมอเป็นแพทย์ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้ หรือเป็นคนเก่าๆที่จบกันไปห่างกันไปแล้วก็ได้นะ นกมองว่าเขายังอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ เออ พลังงานประมาณนั้นเลย เขาจะติดต่อมาหาคุณน่ะ The Empress นะคะ พลังงานคือ อ่ะ ถ้าก่อนหน้านี้ไม่ชัดเจนอาจจะมีความชัดเจนมากขึ้น คือไม่ชัดเจนในที่นี้คือความรู้สึกของเขาได้ด้วยนะ ที่เขาแบบสับสนเขาไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เนี่ยคือความรักหรือเปล่า การที่เขารู้สึกกับคุณเนี่ย ใช่ความรักไหมนะคะ หรือเขาไม่ชัดเจนกับเราเลย เขาไม่พร้อมที่จะชัดเจนเลยก็ได้นะคะ เป็นไปได้ทั้งสองกรณี แต่เนี่ย คือสิ่งที่เขาจะทำเนี่ย คือตอนนี้เหมือน เหมือน เหมือนเขารู้แล้วนะ ว่า ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอะ หลังจากที่เขาสับสนในตัวเองไม่แน่ใจนะคะ ว่า ว่ารู้สึกยังไงกับคุณ แต่นกมองว่าตอนนี้เขารู้แล้วแหละว่าเขารักคุณนะคะ ขึ้นไพ่ The Empress แล้วก็พลังงานของคุณคือดีมากอะ อืม พลังงานของคุณคือที่สุดอะ ประมาณนั้นนะคะ ทีเนี้ยเขาก็จะ จะติดต่อมา จะพยายามที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็จะมีการ เอ่อ เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวตนของเขาด้วยนะคะ ก็เลยนกรู้สึกว่าเขาจะปรับเปลี่ยนตัวเอง เออ หรือมีการแบบเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นใน ในสถานะความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ คือมันจะชัดเจนขึ้นนะคะ ขึ้นไพ่สี่ไม้ คือตอนนี้เขา เขารู้อย่างแน่ชัดแล้วนะคะว่าคุณ คุณคือ เอ่อ คนที่ใช่สำหรับเขานะคะ เขารักคุณเลยแหละตอนนี้นะ พลังงานก็ชัดเจน เขาจะทำยังไง เขาจะติดต่อคุณมา แล้วก็อยากกลับมาใน ในความสัมพันธ์นี้ ดูทุกคนดูนะ ขึ้นไพ่สิบไม้อะยังไงก็จะกลับมาเพื่อที่จะชนะใจคุณให้ได้อะ เพราะว่าพลังงานของเขาเนี่ยรู้ใจตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับปรุงตัวเองแล้วนะคะ ทำตัวให้มันน่ารักกับคุณมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ หลังจากที่รู้ว่ารักคุณแล้วนะคะ นี่คือความรักเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะจริงจังแล้วก็ชัดเจนแล้วแหละ เพราะว่าด้วยพลังงานของสี่เหรียญนะ นกรู้สึกว่าเขา เขาไม่อยากเสียคุณไป อ่า เขาไม่อยากเสียคุณไปนะ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่แน่ใจนะคะ เอ่อ ตกลงคือ เขารักเราจริงๆหรือเปล่า เขาพร้อมไหมที่จะ ที่จะดูแลเราหรือไปต่อในความรักครั้งนี้ใช่ไหมที่นกบอกไป แต่ตอนนี้คือเขาน่าจะพร้อมแล้วก็ เขาพร้อมที่จะ ทำงานหนัก ในความสัมพันธ์นี้แล้วแหละนะคะ เออ ต่อให้มัน ยากอะไรแค่ไหนนะคะ เขาก็พร้อมที่จะเดินหน้า เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอกับคนที่เขาอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ เออ ยัง ยังไม่พร้อมที่จะมี คอมมิตเมนต์ อ่า ประมาณนั้น นี่คือสิ่งที่เขาจะทำนะคะ นกเห็นถึงความพยายามของเขาที่เขาอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ หรือเป็นความรู้สึกที่อยากจะชนะใจคุณ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตนะคะ จะเป็นยังไง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของคุณ ในความรักครั้งนี้เนาะ โอ้ย ห้าถ้วย หนึ่งไม้ ใช่จริงๆนะ อืม เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง เออ จะรักแบบมั่นคงนะคะ ขึ้นไพ่คิงเหรียญนะ อืม ก็คือพร้อมที่จะรักอย่างมั่นคง พร้อมที่จะแบบ ปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ สองเหรียญการกลับมาของเขา จะเป็นการกลับมาที่ดูสิคะ ขึ้นไพ่คิงเหรียญนะ รักมั่นคง พร้อมที่จะดูแล อืม พร้อมที่จะดูแลคุณ พร้อมที่จะปกป้อง หัวใจของคุณอะไรประมาณนี้นะ เออ ขึ้นไพ่เดอะสตาร์นะคะ บางท่านบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับ คนเด่นคนดัง คนมีชื่อเสียงนะคะ หรือเป็นซุปตาก็ได้นะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มีความโดดเด่นก็ได้ ความรักครั้งนี้กลับมามี มีความ มีความหวังอะนะ ได้กลับมาเยียวยากัน แล้วก็ มีโอกาสที่จะสมหวังในความรักครั้งนี้นะ นกเห็นถึงพลังงานที่เขาจะปรับเปลี่ยนตัวเอง เยอะมาก อืม คุณอาจจะคุยกับ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นนักลงทุนอะไรประมาณนี้ได้นะ อุ๊ย จัสติก อืม เขาจะชัดเจนแล้วนะ กลับมาครั้งนี้ชัดเจนนะ อ่า ชัดเจนเลยนะคะ พร้อมที่จะจริงจัง แน่นอนนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะว่า หมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานะคะ เป็นตัวเลขนะ ที่นกจะบอกก็จะมีหมายเลข อ่า หนึ่งเจ็ดนะคะ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ หมายเลขหนึ่งหนึ่ง หมายเลขห้า หมายเลขหนึ่ง หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง อะไรประมาณนี้ หมายเลขสามนะคะ ทีนี้นะ ถ้าเป็นวันก็มีชาววันอังคาร ชาววันศุกร์ ชาววันจันทร์ อืม ชาววัน ชาววันพุธนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อาจจะเป็นคนทางไกลได้ด้วยนะ ประมาณนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปของเราวันนี้นะคะ คลิปนี้นะ ก็ หวังว่าทุกคน จะชอบนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในความรักกันทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ